ย้อนรอยดราม่าอดีตแฟนสาวแฉลูคัส ก่อนค่ายประกาศออกจากวง NCT และ WayV กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาในวงการบันเทิงของเกาหลีใต้ เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม ค่ายเพลงชื่อดังอย่าง SM Entertainment ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่า ลูคัส ได้ออกจากการเป็นสมาชิกของ NCT และ WayV และจะทำกิจกรรมเดี่ยวแทน หลังจากเจ้าตัวพักกิจกรรมมายาวนานกว่า 2 ปี ซึ่งแฟนๆที่ต่างรอคอยการกลับมาของเขาอย่างเหนียวแน่นก็รู้สึกตกใจ และเสียใจกับการประกาศครั้งนี้เป็นอย่างมาก โดยสาเหตุการออกจากวงในครั้งนี้ของลูคัสสืบเนื่องมาจากวันที่ 23 เมษายน ปี 2021 มีสาวเกาหลีรายหนึ่งได้ออกมาเปิดเผยความสัมพันธ์ว่าเธอเคยเป็นอดีตแฟนสาวของลูคัสพร้อมหลักฐานแชทต่างๆ โดยเธอยอมรับว่าเป็นแฟนคลับที่ชื่นชอบลูคัสมาก แต่เมื่อได้ทำความรู้จักกันก็มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ซึ่งระหว่างที่คบกันก็เป็นความสัมพันธ์แบบรักๆเลิกๆแต่หลังจากที่เลิกกันลูคัสก็ยังโทรและทักแชทมาหาเธอให้ไปพบกันแบบเพื่อน แต่ก็กลับมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งอีกครั้ง และทุกครั้งที่ไปพบกันเธอจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดรวมถึงการซื้อของใช้ให้ด้วย ทั้งนี้เธอยังอ้างว่าลูคัสยังโน้มน้าวเธอหลายเรื่อง ทั้งเรื่องการปกปิดครอบครัว และขอไม่ให้เธอทำตัวเหมือนตอนที่เป็นแฟนคลับอีก ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอซึมเศร้าและไม่กล้าขอเขาถ่ายรูปด้วย ในขณะที่เธอก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าลูคัสนั้นจะพูดคุยกับผู้หญิงอีก 2-3 คนพร้อมๆกัน หลังมีสาวจีนออกมาแฉพร้อมหลักฐานเช่นเดียวกัน กระทั่งวันที่ 25 สิงหาคม ปี 2021 หลังจากมีประเด็นเรื่องนี้ถูกพูดถึงอย่างมาก ลูคัสก็ได้ออกมาโพสต์จดหมายชี้แจง พร้อมขอโทษแฟนคลับ โดยมีเนื้อหาประมาณว่า ผมต้องการที่จะขอโทษจากใจจริงสำหรับการกระทำผิดของผม ที่สร้างความเจ็บปวดให้กับผู้อื่น เมื่อผมได้คิดทบทวนถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา ก็ทำให้ผมรู้สึกสำนึกผิดจริงๆ การกระทำและพฤติกรรมของผมในอดีต เป็นสิ่งที่ผิดและแย่มาก มันเหมือนกับการที่ผมรู้สึกทิ้งขว้างความรัก และการสนับสนุนของแฟนๆที่มอบให้ผมมาโดยตลอด โดยทางด้านของ Label V ต้นสังกัดทางฝั่งจีน ก็ได้ตัดสินใจหยุดการปล่อยคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับลูคัสทั้งหมด พร้อมกับขอโทษแฟนๆที่ไม่สามารถดูแลศิลปินให้ดี จนเกิดเหตุการณ์ที่เสื่อมเสียขึ้น และลูคัสได้กำลังสำนึกผิดอย่างสุดซึ้ง และหลังจากที่ประกาศนี้ถูกเผยแพร่ออกมา ลูคัสก็หายหน้าหายตาไปกว่า 2 ปี แต่อย่างไรก็ตามหลัง SM Entertainment ออกมาประกาศล่าสุด ว่าลูคัสจะออกจาก NCT และ WayV เพื่อทำกิจกรรมเดี่ยวแทนนั้น ทางด้านลูคัสเองก็ยังได้มีการออกมาโพสต์จดหมายถึงแฟนๆด้วยเช่นกัน โดยเขาได้กล่าวขอโทษสมาชิกทุกๆคน และคิดว่าการตัดสินใจออกจากวงในครั้งนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนแล้ว และเขาจะกลับมาในฐานะศิลปินเดี่ยว พร้อมจะทำการแสดงในด้านที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบแทนแฟนๆที่สนับสนุนมาอย่างเสมอนั่นเอง